สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ นานแล้วนะครับที่ผมไม่ได้มาถ่ายหน้างานแบบนี้นะฮะนี่บรรยากาศที่บ้านเสียวนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะฮะนี่ เอฟ ซี แฟนคลับก็กำลังทยอยเข้ามากันเยอะแยะนะครับวันนี้บรรยากาศดีอากาศเย็นนะครับนี่ทุกคน <coughs> ตั้งใจมามากเลยนะนี่บรรยากาศคึกคักมากนะครับวันนี้ก็ เพิ่งจะสามทุ่มอยู่เลยนะฮะ อืม นี่ สถานที่กว้างขวางมากนะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับอันนี้นี่ เอฟ ซี แฟนคลับมารอกันเยอะเลย จะบอกว่าสถานที่กว้างขวางมากเลยนะครับวันนี้ นี่นะรักษาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับดูแลความสะดวกนะครับแล้วก็ตรวจค้นอาวุธนะฮะอย่างละเอียด เลยทีเดียวนะฮะนี่ ชึบชึบชึบ
หมอลำที่ต่างมาท่องเที่ยว
ขอบคุณพี่น้องชาวศรีสะเกษนะครับที่มาทุกครั้งก็อบอุ่นทุกครั้งนะครับ
ขอบพระคุณทุกคนครับสวัสดีครับ อ่ากับท่านอำเภออำเภอการ สาวน้อยเพชรบ้านแพงดี นะฮะ
โอ้โหแถวยาวเหยียดเลย
เกียรติก็ทุกคนนะครับวันนี้เราก็แค่นะครับ ในนาม ส่วนเนตรกุลนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับ
แถวยาวมากเลย
แล้วก็ท่านที่สองครับก็เป็นจากสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวครับ ท่านนายอยู่
สถานที่ดีมากเลยครับสถานที่จอดรถก็กว้างมากเลยนะครับทุกคนเอ้ยเดี๋ยวมาดูพาไปดูข้างในกันนะ
รองนายกองค์การบริหาร คุณพ่อวรยานนท์ครับประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลเสียวครับ
ข้างในนี้ถือว่าพื้นที่กว้างเนาะ นะครับคนก็ทยอยมา
ท่านผู้ใหญ่เรืองสมผักผู้ใหญ่บ้านเสียวหมู่ที่หนึ่ง
กำลังจะเต็มแล้วนี่ เลยครึ่งสนามแล้วนะครับเพราะว่า
ท่านผู้ใหญ่สวัยรักเมียรผู้ใหญ่บ้านหนองพร้าวหมู่ที่เจ็ด
อาจจะดูแบบ เล็กหน่อยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วพื้นที่มันกว้างมากเลยนะครับ
ท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์จันทนาม ผู้ใหญ่บ้านหนองคุณศรีหมู่ที่สิบหกและกับผมนะครับผู้ถูกเลิศ
ตอนนี้ทางผู้นำหมู่บ้านแล้วก็ทางประธานนะครับก็กำลังทำพิธีเปิดอยู่นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านเสียวหมู่ที่สองสวัสดีครับ ก็ขอบคุณทุกท่าน
เดี๋ยวอีกสักครู่ก็
นะครับวันนี้
สาวน้อยเพชรแพงก็จะเริ่มการแสดงแล้วนะครับ
เรียนเชิญท่านนายอำเภอได้ พักผ่อนตาม อัธยาศัยชมหมอลำนิดนึงนะครับ
นี่นะฮะ
หนึ่งปีที่รอคอยนะครับพวกเราได้ไปจ้าง สาวน้อยเพชรบ้านแพง หนึ่งปีเต็มๆนะครับเก้าพฤษภาคมที่เราไปจ้างนะครับเก้าพฤษภาคมหกหก มาเล่นวันนี้เก้าพฤษภาคมหกเจ็ดพี่น้องรักษา หางบัตรไว้ดีๆนะครับวันนี้
นี่นะฮะเจ้าภาพก็บอกแล้วว่า
รางวัลหางบัตรมากมายนะครับไม่รู้จะเอาไปไหวหรือเปล่านะครับมีรางวัลใหญ่ด้วยนะครับ
จองเอาไว้หนึ่งปีนะครับจองเมื่อวันที่เก้าพฤษภานะครับ
รางวัลใหญ่มากๆนะครับเราจะ
แล้วก็วันนี้ก็ มาเล่นวันที่เก้าพฤษภา
ให้พี่น้องมาพร้อมๆกัน
นี่นะฮะ
แล้วก็เราจะได้ลุ้นรางวัลไปพร้อมๆกันด้วยครับโอกาสนี้ก็เรียนเชิญรับชมนะครับหมอลำยิ่งใหญ่อลังการที่บ้านเสียวของเราได้จัดให้พี่น้องผู้ชมวันนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณครับ
ตอนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับกำลังทยอยเข้ามากันเยอะเลยนะครับอีกสักครู่ประมาณไม่เกินสี่ทุ่มผมคิดว่าน่าจะเต็มทุกพื้นที่แล้วนะครับตอนนี้ถนนข้างนอกก็ รถเยอะเลย นะครับ อากาศดีมากเลยครับวันนี้อยากจะให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะ ได้มาชมกันใกล้ชิดนะครับวันนี้ใกล้จะปิดฤดูกาลแล้วแล้วก็ฝากสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทางท่านผู้ใหญ่ทั้งสามหมู่นะครับขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
สาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดวงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหานะครับส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ปิดฤดูกาลวันที่ ยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้นะครับ
เสียว ขอบคุณท่านกำนัน ขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันนะครับสรรสร้างงานนี้ให้เกิดขึ้น ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเพราะนั้นมีความสุขนะครับกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง นับจากนาทีนี้เป็นต้นไป ผลงานการแสดงจะเริ่มขึ้นฉะนั้นขอความร่วมมือกับ YouTube ทุกช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับขอความกรุณางดการไลฟ์สดทุกๆช่องทาง
อ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูด้านหน้านะฮะ พาไปดูด้านหน้า
หากท่านต้องการส่งเสริมและสนับสนุนนะครับท่านก็สามารถถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอลงได้จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
สักนิด
บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด สื่อโฆษณาสื่อดี ที่ได้มาตรฐานในวันผู้เชี่ยวชาญร่วมกับปุ๋ยมรกตรักรุ่งรุ่งปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร
นี่ฮะเจ้าที่รักษาความปลอดภัยก็เตรียมความพร้อมนะฮะ
เกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ เครื่องดื่มโสมโอทีดีพวกมีซิงและแอลคอร์ทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่สิบบาท วิวแอปซีรีส์เรตติ้งเกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกดาวน์โหลดบนมือถือหรือดูผ่านเว็บได้ที่ วี ไอ ยู อาร์ ก็วิวใครๆก็วิวได้ อาบน้ำครั้งคราวใด ฟองสบู่เนื้อสาตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออกสวยจริงต้องอิงออก ฝ่ายลาว น้ำยาปรับผ้านุ่มสุดเข้มข้นดีไลท์หอมสดชื่นนานสามเท่าผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัวกับมิติใหม่สาวน้อยไม่แพงกับลำเนินไอดอลโชว์
โอ้คนจะมาเยอะเลย นี่นะ เดินมากันอย่างต่อเนื่องนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับเดินมาเข้าชมอย่างต่อเนื่องเลยบัตรราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สัญญาณความสนุกเริ่มขึ้นแล้ว ไอดอลโชว์ โอเค เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะครับ ที่บ้านเสียวนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดวงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับบอสโจแจกไข่ หนึ่งแสนฟองนะครับ แล้วก็สาวน้อยระเบิดโชว์นะครับ จะเปิดวงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ